กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง หนูอยากจะขอเล่าอะไรให้หลวงพ่อฟังสักหนึ่งเรื่อง หนูขอขอบพระคุณหลวงพ่อจิรยุทธ ที่ได้เมตตาบวชชีให้หนู การที่หนูได้มาบวชชีครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูเลย และเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจมากที่สุดในชีวิตหนูเลยก็ว่าได้ หนูขออนุญาตเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ทำให้หนูได้มาบวชชีในครั้งนี้ได้ไหมเจ้าคะ คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 ถึง 2567 ที่ผ่านมาหนูมีคดีความศาลชั้นต้นตัดสินให้หนูถูกจำคุก 20 ปี และในปี 2565 หนูได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว 19 วัน แต่ได้มีโอกาสประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ออกมา เมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 ศาลอุทธรณ์ยืน คำพิพากษาตามศาลชั้นต้นคือให้จำคุก 20 ปี ที่ผ่านมาหนูไม่เคยสนใจการสวดมนต์นั่งกรรมฐานเลย การเข้าวัดทำบุญฟังธรรมหนูก็ไม่เคยทำ จนกระทั่งเมื่อเดือนเมษายน 2517 ที่ผ่านมานั้นหนูก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งตามคำสั่งศาลอุทธรณ์ แต่หนูได้ไปเจอหนังสือของหลวงพ่อจรัญเป็นบทสวดมนต์และสอนกรรมฐาน หนูสวดมนต์ตอนตี 4อยู่บนเรือนนอนที่นอนก็ยังแออัด ตอนเดินจงกรมหนูไม่สามารถเดินได้เพราะว่ามันแออัดมาก หนูก็เลยใช้การนั่งกรรมฐานเอา หนูอธิษฐานจิตตลอดเวลาเลยว่าขอให้ครอบครัวของหนู อยู่กันได้อย่างมีความสุขในช่วงเวลาที่ไม่มีหนูอยู่ ขอให้พวกเขาอย่าลำบากเลย หนูอธิษฐานแบบนี้ทุกวันจนสามีมาเยี่ยมและบอกว่า จะทำเรื่องสู้ต่อในชั้นฎีกาให้ทนายทำให้ หนูอธิษฐานจิตเลยว่าขอให้ศาลฎีกา ท่านเมตตายกฟ้องหนูด้วย ถ้า ศาลยกฟ้องหนู หนูจะบวชชีโกนผม ให้ท่าน1 เดือน และหนูอยู่ในเรือนจำหนูก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน ตลอดระยะเวลา7 เดือน 10 วัน จนเพื่อนๆบอกว่าเธอเพ้อเจ้อแล้ว ทำไปเธอก็ต้องอยู่ในเรือนจำอยู่ดี คนเข้ามาในนี้แล้วมันออกยาก เธอทำไปทำไม จนกระทั่งวันที่ 14 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 ศาลฎีกาท่านก็เมตตายกฟ้องและให้รอลงอาญา 5 ปี ในขณะที่หนูเดินออกมาจากเรือนจำ หนูยกมือท่วมหัวบอกว่า หลวงพ่อจรัญเจ้าขา ลูกได้ออกมาจากเรือนจำแล้ว ลูกจะมาดูแลครอบครัวของลูกต่อไป ลูกจะโกนหัวบวชชี หลวงพ่อช่วยเมตตา ชี้ทางให้ลูกได้เจอวัดที่ดีๆด้วยเถิด จนโยมได้มาวัดตาลเอนโดยอัศจรรย์ วันแรกโยมจะเจอแม่ชีสุวิมล ท่านบอกว่าบวชไม่ได้ต้องอยู่7 วันก่อน แต่โยมมาแล้วประมาณ 3-4 วัน และหนูก็พยายามตื้อแม่ชีจนท่านก็ใจอ่อน จนหลวงพ่อจิรยุทธ์ก็บวชให้ พร้อมกับพระใหม่ที่บวชรุ่นส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมา ทำให้โยมรู้จักการปฏิบัติกรรมฐาน และโยมได้อะไรมากมายจากวัดตาลเอนแห่งนี้ตลอดระยะเวลา 37 วันที่ผ่านมา หนูรู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักยอมรับความเจ็บปวดและผิดหวัง ทำให้หนูมีเมตตาที่จะไม่กระทำร้ายต่อผู้อื่นอีกต่อไปแม้ ว่าเขาจะ ทำให้เราเจ็บปวดสักเพียงใดก็ตาม รู้จักการปล่อยวาง และทำให้เรารู้ว่าเราควรเริ่มเดินดำเนินชีวิตไปสู่ทางแห่งความสงบอย่างไรบ้าง หนูคิดว่าการเข้าวัดหันหน้าเข้าหาพระธรรม สวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นสิ่งที่มีค่าจริงๆเลยเจ้าข้าหลวงพ่อ หนูคิดว่าหนูไม่ควรผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปแล้ว หนูเคยใช้ชีวิตประมาทมามาก หนูเลยมีความคิดว่าหลังจากที่เราได้ปฏิบัติธรรมให้มีสติ เตือนใจได้แบบนี้มีปัญญารู้แจ้งแบบนี้แล้ว หนูคิดว่าเป็นความโชคดีของมนุษย์อย่างพวกเราที่ได้เจอพระพุทธศาสนา แม้ความโชคดีของหนูจะเป็นความโชคร้ายที่ปนมาบ้างคือว่าต้องเข้าไปเจอ หนังสือธรรมะและการปฏิบัติธรรมในเรือนจำ แต่ก็ทำให้หนูได้สิ่งที่ดีงามมาในวันนี้ คนเราถ้าไม่ทุกข์ก็คงไม่เห็นธรรมะ ดังที่หลวงพ่อกล่าวไว้เป็นความจริง สุดท้ายนี้หนูขอขอบพระคุณหลวงพ่อจิรยุทธ์อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้เมตตาบวชให้หนู และให้อยู่อาศัยในวัดตาลเอนอย่างมีความสุขทุกคืนวันที่ผ่านมา หนูคิดแล้วว่าต่อจากนี้ไปหนูจะทำบุญเข้าวัดทำความดี ไม่เดินผิดที่ผิดทาง เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว สุดท้ายนี้หนูขอให้หลวงพ่อ มีสุขภาพแข็งแรง มีดวงตาหายเป็นปกติสามารถเห็นชัด มีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้อยู่เป็นที่พึ่งแก่ลูกศิษย์ไปนานๆ และขอให้ทุกๆท่านในวัดและที่ได้ทำบุญค่าอาหาร พระและแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมมีความสุขทุกประการเทอญ สาธุ เอางี้ก็แล้วกันนะอาตมาก็จะไม่อ่านชื่อและนามสกุลโยมเนาะ ก็ดีใจกับโยมด้วยนะที่ว่าโยม ได้เห็นธรรมะแล้วก็จะได้นำเอาธรรมะไปใช้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของโยมนะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐแต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อจะขอฝากไว้นะลูกนะสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อจะขอฝากไว้ คือว่าถึงจะทุกข์อย่างไรก็อย่าไปทิ้งธรรมะ อย่าไปทิ้งธรรมะ และจะมีบททดสอบอะไรมายั่วยวนใจอย่างไรก็แล้วแต่ ขอให้ยึด ธรรมะนี้เป็นหลักชีวิตไว้นะลูกนะ แล้วธรรมะนี้ จะเป็นเกราะที่พึ่งแก่ หนูตลอดไปนะพ่อก็ขออนุโมทนาด้วยนะลูกนะ ในโลกใบนี้ลูกมันไม่มีใครหรอกที่ทำถูก 100% ทั้งหมด นะ ไม่มีหรอกลูกนะ มันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างนะ แต่อะไรที่มันผิดไปแล้วพลาดไปแล้วให้เป็นบทเรียนลูก เป็นบทเรียนเนาะแล้วก็ จบกันแค่นั้น แล้วต่อไปนี้เราก็ ก้าวเดินไปด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาให้ตื่นรู้ตื่นธรรมตื่นแจ้ง ตื่นชัด ในกุศลนะลูกนะขออวยพรให้ชีวิตนับจากนี้ไป มีแต่แสงสว่างนำทางไปสู่ความรุ่งเรือง ถึงลูกถึงหลานนะลูกนะ กราบนมัสการหลวงพ่อ